ครับอันนี้ก็สะพานเรียบร้อยแล้วนะครับมีน้ำไหลผ่านลอดสะพานนะครับน้ำนี่เป็นน้ำห้วยส้มปล่อย ครับตอนนี้ก็ ไหลไปลง <coughs> บ่อแล้ว คุณยุพินเป็นไงสะพาน
โอเค
โอเคนะ
เหลือเอาดินมาใส่คอสะพาน
เดี๋ยวต้องเอาหินมาใส่หินใส่สักสองรถเดี๋ยวรอเสียแป๊กเปิดบ่อกัน หินออกแป๊กมันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น ต้นไม้นะครับนี่ฝนตกมาก็ ชุ่มชื้นนะครับตอนนี้น้ำ ก็กำลังไหลลงอ่างนะครับคืนนี้น่าจะเต็ม นะครับคืนนี้น่าจะเต็มบ่อใหม่
ให้น้ำมันไหลสะดวก อันนี้ผู้ดูแลค่ะผู้ดูแล เอาดึงออกให้มันเบิดแหม่ มัน
น้ำไหลแรงมากเลยครับ ไปดูกันครับ ระวังตกขี้ตมนะครับ เอา ท่อมันหลุดนี่หว่า ท่อหลุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะต่อท่อใหม่ เอาถ่ายให้หน่อย
แต่ว่าระวังเด้อ ระวังระวังเผื่อมันตก
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แค่นี้
อืม
มันหนัก
ขึ้นมาขึ้นมา ไม่คุ้ม
คืนนี้น่าจะเต็ม
ปริมาณน้ำโอเค เยอะมาก
นี่หญ้าแฝกเขาปลูกเรียบร้อย สวนสะออน